ขอเจริญพรญาติโยม สาธุชน คนใจงามน้ำใจดีของหลวงเตี่ย กับท่านเจริญ <coughs> นะ ท่านเจริญก็พาพวกเรา ฟังอานิสงส์ สร้างศาลานะ แล้วมาประทับใจตรงนึงบอกว่า คนที่จะดีต้องไล่ขี้ออกเหมือนกับทอง จะเป็นทองคำขึ้นคอคนเนี่ยต้องต้มก่อน ต้มด้วยไฟอันกล้า นะต้มเพราะต้องไล่ขี้ออกก่อน ท่านก็เลยบอกว่า คนเรานี่มัน ที่จะดีขึ้นมาได้ ก็ต้องไล่ขี้ออกเหมือนกัน นะ โดยเฉพาะ ขี้เกียจ คนขี้เกียจเป็นเสนียดสังคม ไม้เช็ดก้นดีกว่าคนขี้เกียจ นะ แล้วท่านเจริญบอกว่า คนขี้เกียจเนี่ยทำอันตรเป็นอันตรายต่อทรัพย์ นะ เราเพิ่งจะได้จะมี จะเป็นเศรษฐีกับเขาก็ติดขี้เกียจ นะ ไม่มีอุดมการณ์ของ หลวงพ่อ อุดมการณ์หลวงพ่อว่าอย่าหัดนอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าติฉินเงินน้อยอย่านอนคอยวาสนา เลยไม่ได้สโลแกนตัวนี้นะอุดมคติตัวนี้นะอย่านอนตื่นสายเนี่ย แหมบางคนปานนี้ยังไม่ตื่นเลยนะ มัวแต่นอนขี้เกียจขี้เซา นอน ลุก แต่เช้านอนแต่ดึก นอนแต่ หัวค่ำนอน แต่วันๆจะได้ตื่นแต่เช้าเขาไปทำการทำงานกันหมดแล้ว เราก็ยังมัวแต่พักผ่อนนอนหลับ นะ ไม่ได้ลุกขึ้นมาทำหน้าที่ของความเป็นมนุษย์ มนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์อันประเสริฐขยัน แล้วก็มีร่างกายไว้ให้ใช้งาน งานทุกอย่างร้อยแปดประการ ก็ต้องอาศัยกาย เป็นเครื่องต่อ นะ พอทีนี้พอคนไล่ขี้เกียจออกได้หมดแล้วก็จะเป็นคนดีของสังคม นะ ขี้เกียจ ขี้เกียจไม่พอขี้โรคขี้โกรธขี้หลง ขี้ทิฏฐิมานะจองหอง โอ้เยอะแยะเลยมากมายเลยนะ ต้องสกัดออกหมด นะ เห็นอานิสงส์ของการ ท่านเจริญบอกว่า อานิสงส์ของความขยันนี่ทำให้เรารวย มีกินมีใช้ นะเพราะว่า ความขยันมือหมั่นตีนหมั่นเป็นขวัญปาก มืองดตีนงดเป็นอดอยาก นะถ้าเราไม่ได้ ทำการทำงาน งานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุข ถ้าเราไม่ทำงาน มันจะได้มาจากไหน นะเราต้องมีงาน ไม่ใช่เป็นลูกหลานเศรษฐี ซึ่งพ่อแม่เขาหาไว้แล้วเป็นร้อยล้านพันล้าน นะ ถ้าไปเกิดเป็นนาย ของตระกูลของ ซี พี เนี่ย โอ้อย่างนั้นสบายเลยนะนะ นายธานินทร์เจียรวนนท์เนี่ยนะเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะ นะแล้วก็ คุณเจริญแต่ไม่เจริญองค์เทศเนี่ยนะ เจริญที่เป็นเจ้าของกระทิงแดงเนี่ยนะโอ้นี่ก็รวยขนาดนั้น นะ แล้วก็อีกเจริญที่เป็นเจ้าของของ บริษัท ช้างไทยเนี่ยนะ ช้างเบียร์ช้างเนี่ยนะ โอ้สมบัติเนี่ยนะ ไม่รู้จนต้องจ้างนายทะเบียนว่าซื้อไว้ตรงไหนมั่งเพราะมันเยอะจัด บางทีซื้อไว้แล้วต้องไปเที่ยวไปดูลืมไป ไปดูไปไปขอซื้อใหม่ บอกว่าพวกนายทะเบียนบอกเนี่ยเราซื้อไว้แล้วเป็นที่ของเรานะ เพราะว่ามันเยอะจัดนะสมบัติเขาเยอะจัดนะเป็นอันดับของเป็นชั้นต้นๆของประเทศเลยนะ เหมือนกับนายธานินทร์ เจียรวนนท์เนี่ยนะบริษัทซีพีเนี่ยนะรวย รวย เพราะว่าเขาเป็นคนขยัน ขยันหรือขยันเนี่ยนะ เพราะฉะนั้น คนที่จะคิดมีลูกมีผัวเนี่ย ต้องดู ดูว่า เขามีความขยันไหม โบราณจึงบอกว่าดูผู้ชายให้ดูที่ขน ดูผู้หญิงให้ดูที่หาง นะ ดูยังไงดูที่ขนน่ะ นะ เขาจะให้ดูลูกขนเขา เออดูยังไง อันนี้หลวงพ่อเคยถามบ่อยๆ ดูที่ขนดูยังไง ดูว่า ชายคนนั้นน่ะ ขนข้าวขนสมบัติ เข้าบ้าน นะมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียดีไหม นะ เป็นคนขยันไหมก็คือเป็นคนขยันนั่นแหละ สรุปแล้วเป็นคนขยัน แบบท่านเจริญบอกนะ คนขยันเนี่ยผู้หมั่นย่อมหาทรัพย์ได้ ผู้หมั่นเนี่ยนะ คนหมั่นเนี่ยย่อมหาทรัพย์ได้ นะอุทธาตาวินเตทนัง ผู้หมั่นย่อมหาทรัพย์ได้ นะหาได้ เงินทองอยู่บ่ใกล้บ่ไกลผู้ใดมีปัญญาไวหาได้บ่นาน ผู้ใดเกียจค้านบ่ผ่านพบแล นะถ้าเกียจค้านไม่ผ่านพบ นะไม่ประสบกับความสำเร็จในชีวิตแน่นอน นะ ขยันแต่อย่าขยันวันเดียว ต้องขยันต่อเนื่อง นะ เคยมีอุทธาตาวิเตเตทนังผู้หมั่นย่อมหาทรัพย์ได้ คนคนนี้ต้องมีหัวใจเศรษฐีอยู่ในตัว นะหัวใจเศรษฐีนะ อุอากาสะ ท่องไว้เลย นะ ไม่ออกพอออกท่องไว้เลยเด้อ ท่องไว้ อุอากาสะ นะ จะแปลให้ฟังก็ได้นะ อุเนี่ยธรรมวะ อุทธานสมถา ถึงพร้อมด้วยความหมั่น นะ ถึงพร้อมด้วยความหมั่นหมั่นทุกเวลา นะ หาทรัพย์เนี่ยนะจะไกลไปไหนก็ไป เหมือนกับผึ้งเนี่ยนะ น้ำหวานอยู่ไกลขนาดไหนมันก็พยายามบินไป บินมาเก็บไว้ในโรงรังของมัน นะ เหมือนกับปลวกตัวเล็กเนี่ยมันขนทั้งวันทั้งคืน นะ จอมปลวกก็ใหญ่ขึ้นมาเท่ากับบ้าน นะ ปลวกไงนะตัวเล็กๆไงนะ มันใช้ปากมันคาบปั๊บมันก็มาทำเป็น บ้านเป็นห้องเป็นหอเป็น โรงรักให้ลูกให้ผัวมันอยู่เต็มเลยนะเป็นทองทองซองไอซองมันอยู่กันนะ แล้วมันก็กินพวกไม้พวกอะไรนะ ปลวกเนี่ยนะ กินพวกใบไม้กินพวก ดินพวกอะไรเนี่ยมันอยู่ได้นะ ตัวมันเล็กๆนะ พออยู่ไปนานๆเข้ากลายเป็น แมลงเม่า นะ มาให้พวกเรากินกัน คนชอบกินก็กินจังนะ แมงเม่าแมงมัน เนี่ยแมงมันเนี่ยทางเหนือเขาชอบ กิโลหนึ่งบักหลายร้อยบาท ยังมีมีขายแมงมัน มันก็เหมือนเมืองเม่านะแต่ตัวมันแข็ง นะเมืองเม่าตัวมันอ่อน นะ ภาคอีสานเนี่ยโอ้โหมันบินขึ้นมาเสร็จหมด เอาถาดใส่น้ำไปตั้งไว้ใกล้ แสงนีออน พอตอมปุ๊บก็ตกปั๊บโอ้โหได้เป็นหลายกิโลนะเอามาคั่ว ใส่กับเกลือนิดๆโอ้โห หมดเลยกินหมดเลยนะมีเค็มมีมัน นะแมงเม่าบินเข้ากองไฟ นะเพราะว่า คนเราถ้ามีปัญญาเนี่ยก็จะโผล่เข้าไปในสิ่งที่ ในอบายมุข นะอบายมุข คือเครื่องยังความชิบหายคือปากทางความชิบหายนะ ชิบหายเล็กชิบหายน้อยชิบหายใหญ่นะ ปากทางแห่งความชิบหายเนี่ย คือเป็นนักเลงสุรา เป็นนักเลงการพนัน เป็นนักเลง ขี้เกียจ นะขี้เกียจเนี่ย เขาบอกเฮ้ยมึงเนี่ยขี้เกียจตัวเป็นขนเลยว่ะ เอ๊ะขี้เกียจเนี่ยตัวเป็นขน มันไม่เคยออกแดดไม่เคยทำงานเลยนะนอนอย่างเดียวกินแล้วก็นอนอย่างเดียวนะ คนโบราณนี่บอก ลูกมึงเนี่ยขี้เกียจตัวเป็นขนเลย นะ เออตัวเป็นขน เหมือนกับตัวหนอน มุ่นคอยมุ่นคอยซุกนะคอยซุกคอยแอบ นะทำตัวเป็นกบทำตัวเป็นเขียด ทำตัวเป็นกบเวลาครูบาอาจารย์ใช้เจ้านายใช้เนี่ยคอยหลบนะหลบอยู่เลย ทำตัวไม่เขียดเนี่ยก็หมายถึงว่า คอยแอบอยู่เลย แอบกลัว กลัวครูบาอาจารย์จะเห็นกลัวอาจารย์จะเห็นคอยแอบ แบบนี้ลูกศิษย์กบลูกศิษย์เขียดเนี่ยอาตมาก็มีเยอะนะแอบ แอบแล้วก็ คนคนนี้ทำนายได้เลยว่าอนาคตเขาก็จะต้องเป็นคนจนแน่นอน นะ ไม่สู้งานคอยแอบคอยหลบนะพอบวชเป็นเณรมากก็คอยแอบคอยหลบไม่ไปบิณฑบาตไม่ทำวัดสวดมนต์ตื่นก็ตื่นสาย นะ นะ เรานี่นะ คอย จะแอบอยู่เรื่อย นะ ถ้าเป็น ไม่แอบไม่หลบนะอย่าไปใช้ทำนองคนพาลพูดนะ ไม่หลบไม่อู้ก็สู้ไม่ไหวแบบนี้ก็ไม่ได้นะ นะต้องคอย ทำคอยช่วยคอย ทำความขยความดีความขยันความหมั่นความเพียรเนี่ย คนที่ขยันเนี่ยเจ้านายก็ยังรักเป็นธรรมดา นะ ก็ถ้าโตขึ้นมาก็ มีครอบมีครัวก็ทำให้ลูกไม่อดอยากเมียไม่อดอยาก แล้วก็จะเป็นมีหน้ามีตา คือเป็นคนมีทรัพย์ นะมีทรัพย์มีสิน ขึ้นมา เพราะว่าด้วยความหมั่นนะมือหมั่นตีนหมั่นเป็นขวัญปากมืองดตีนงดเป็นอดอยาก ถ้าอยู่ในเมืองเมืองไทยนะคนนี้จนเนี่ยนะเรียกว่าโอ้แย่เหลือเกิน เพราะว่าเงินทองอยู่บ่ไกลบ่ไกลผู้ใดมีปัญญาไว้หาได้มานาน งานรับจ้างเยอะแยะมากมายนะ วันหนึ่งสองร้อยสามร้อยนะตอนนี้ยิ่งลักขึ้นไปแล้ว ให้คนละสามร้อยบาท นะค่าแรงงานแต่ว่าน้ำตกยังไม่ขึ้นนะ <laughs> นะแต่ให้สวัสดิการทางอื่นมากกว่านะถือว่า มาช่วยวัดก็ต้อง ช่วยวัดจริงๆนะช่วยกันทำช่วยกันสร้างกันมานะ แล้วก็ เมื่อเช้านี่หลวงเตี่ยในเทศเรื่องของท่านอนาถาบิณฑิกเศรษฐีนี่เราได้ฟังบ่อยๆประจำ นะ ท่านอนาถาบิณฑิกเศรษฐีเนี่ยนะ เป็นคนรวยที่สุด ในครั้งพุทธกาลเนี่ยนะเป็นเศรษฐีที่รวยที่สุดนะ สามารถนำเงินไปซื้อวัดพระเชตวันได้ปูเลยนะ ปูเลยนะปูเต็มพื้นดินเลยนะท่านอนาถาบิณฑิกเศรษฐีนี่ นำเงิน แสนเงินล้านไปปูเลยนะ ปูเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นคือไปตกลงกับพระเจ้าเชษฐ์ว่าว่า พระเจ้าเชษฐ์เนี่ยเป็น ทายาทของ ท่านปเสนทิโกศลนะ พระเจ้าปเสนทิโกศล นะ แล้วก็มีสวนส่วนตัวอุทยานส่วนตัวนะ แล้วก็ ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีก็ไปดูว่าตรงนี้ควรที่จะสร้างเป็นวัดได้ ก็ไปขอซื้อพระเจ้าเชษฐ์ก็บอกว่า ถ้าอยากจะได้ที่แปลงนี้นะต้องใช้เงินปูเลยนะ ปู ใช้เงินปูนะ ปูเลยเต็มเลยนะ แล้วที่จะเป็นมีสิทธิ์เป็นเจ้าของ นะ มีสิทธิ์เป็นเจ้าของที่ดินได้ เพราะฉะนั้นท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีเนี่ยนะจึงเป็นเศรษฐีที่รวยที่สุดนะ แล้วก็ซื้อวัดซื้อที่ดินสร้างวัดนะ ตั้ง หลายโกฏนะ แล้วก็ได้นำทรัพย์สมบัติมา ห้าสิบสี่โกฏ นะลง ใช้จ่ายในพระพุทธศาสนาดูแลภิกษุสงฆ์สร้างวัดพระเชตวัน ขนาดใหญ่นะ แล้วยังมีเงินที่เขายืมไปนะ คนเรานี่ก็เวลาจนมาก็มองไปหาท่านเศรษฐีทั้งนั้นแหละ มองไป มองไปหาว่าจะไปกู้ยืมตรงไหนได้เนาะ นะ ทำหน้าเศร้าเล่าความเท็จนะพ่อไม่ตายแม่ไม่ตายก็ว่าตาย ตรงนั้นกู้ตรงนี้ยืม ไปยืมเงินท่านเศรษฐีท่านเศรษฐีก็ใจบุญนะ นะใจบุญ ก็ให้ยืม นะ ยืมไปคนละล้านสองล้านแบบนี้นะ แล้วก็ ยืมแล้วก็ไม่ค่อยจะส่งนะ คนเราเนี่ยถ้ายืมได้ก็ไม่ก็ขอได้นะ คอยจะเบี้ยวคอยจะโกงคอยจะ ไม่ยอมส่งเขานะ แล้วท่านเศรษฐียังฝังไว้นะ สมัยก่อนไม่มีธนาคาร นะ ไม่เหมือนทุกวันนี้ทุกวันนี้ธนาคารเยอะเลยออมสิน ไทยกสิกรนะกรุงไทยกรุงศรีอยุธยา ธนาคารทหารไทยโอ้มีทุกธนาคารเลยนะ เรียกฝากเอา จะฝากไหน ของกสิกรก็มี นะแต่ว่าสมัยนั้นยังไม่มีธนาคาร ท่านเศรษฐีก็นำไปฝังไว้ แล้วไปฝังไว้ริมน้ำเลยนะ ริมแม่น้ำนะ สมัยก่อนเนี่ยเป็นไปฝังไว้ริมแม่น้ำ สงสัยจะตรงนั้นจะเป็นแม่น้ำอชิรวดีเพราะว่า ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีอยู่เนี่ยนะ จะมีแม่น้ำอชิรวดีไหลผ่าน นะ ฝังไว้ริมน้ำ มึงเอ้ยแม่น้ำใหญ่แบบที่น้ำมาท่วม กรุงเทพของเราเนี่ยนะมันมาอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะ เซาะตลิ่งพัง ทรัพย์สมบัติก็หายจมไปกับน้ำ จมไปกับน้ำนะ